พระพุทธรูปปางอานาปานสตินี้ ด้วยปณิธานของอาจารย์จำรักจีระปัญญาทิพย์ที่ต้องการสื่ออารมณ์ของพระพักตร์ที่สงบสุข ประดิษฐานอยู่บนแท่นไม้สัก มีแผ่นทองแดงสลักเสลา พระวจนะของพระพุทธเจ้าไว้ ตอนหนึ่งว่า
เมื่ออานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ผลอานิสงส์อย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาผลสองประการ เป็นสิ่งที่หวังได้คือ อรหัตผลในปัจจุบัน หรือถ้ายังมีความยึดถือเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคามี
หลายปีที่ผ่านมาผมเชื่อเหลือเกินว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการจะเจอเจอสภาวะอันหนึ่งที่เรียกว่าความเครียดและความเครียดที่เกิดขึ้นบางครั้งเรา ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะหาวิธีออกยังไง แต่สุดท้ายผมโชคดีผมได้เจอหลัก ธรรมอันหนึ่ง ที่ทำให้ผมสุดท้ายได้คลี่คลายความเครียด หลักธรรมนั้นคืออานาปานสติครับ แต่เมื่อเอาจิตอยู่กับอานาปานสติอยู่กับลมหายใจมันก็ไม่คิดไง พอไม่คิด มันก็ไม่เครียด ก็แค่นั้นเอง ผมบอกโอ้โหนี่คือหลักธรรมที่สุดยอดของพระพุทธเจ้าเลยจึงเป็นที่มาว่าผมอยากจะเอาหลักอานาปานสติเนี่ย มาถ่ายทอด ผ่านงานศิลปะของมิลานครับ
อีกทั้งด้านหลัง ยังประดับด้วยธรรมจักรที่มีลวดลายพื้นเมือง สื่อความเป็นตัวตนของล้านนา โดยครูศิลป์ของแผ่นดิน พ่อครูดิเรก สิทธิการ
ผมชื่อนายดิเรกสิทธิการครับ เป็นศาลา ไออันดุลโลหะ หรือว่าต้องครัวครับ ซึ่งการทำงานของผมนี่ก็ทำงานมาได้อยู่ สี่สิบ ปีแล้วครับ ก็เป็นคนบ้านศรีสุพรรณงัวลายครับ จนถึงผลงานในการสร้างเนาะครับเนาะการสร้างที่ใหญ่ ๆ ก็คือผลงานในการสร้าง สร้างวัดสร้างวา ส่วนมากก็จะเป็นวิหารเป็นโบสถ์ เป็นงานตกแต่ง ซึ่งผลงานก็อยู่ที่ อย่าง วิหาร ที่อัน แม่ฮ่องสอน วัดแม่ปังแม่ฮ่องสอน แล้วก็พะเยาวัดอนาลโย แล้วก็สำนักแม่ชีดารุณีพะเยา แล้วก็ไออัน อินเดียก็ไปทำจตุรมุข ครอบแท่นวัชระอาที่พุทธคยาอินเดีย แล้วก็มีวัดศรีสุพรรณนะครับก็เป็นผลงานที่อันเพิ่งมาเสร็จได้เมื่อปีห้าเก้า ครับผมใจในการสร้างก็ สิบกว่าปี